อ่ะฉันถามหน่อยแล้วเธอเคย outdoor ไหม
มีบ้าง
จริงเหรอ outdoor แบบ outdoor ที่ไหนมีบ้างอ่ะ
ก็ต้องพูดไหมวะ
เออยกตัวอย่างพูดได้
หลังระเบียงอันนี้เฉยๆไม่คืออยากมุดลงไปอมให้เขา
หลังระเบียงห้างอะนะ เออเออ
นัดขึ้นห้องดีกว่าง่ายกว่า กติกาของการ outdoor คือต้องแอบทำ
เออต้องแอบทำ
ต้องรู้สึกพะวักพะวงต้องรู้สึกกลัวๆกล้าๆอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะตื่นเต้น
ถูก จะดีไหมคะคุณพี่แต่เนี้ยเออจะดีไหมคะแต่จับหนูอยากจับโป๊ะให้ได้ต้องทำยังไงคะ
จะดีไหมเอออะไรอย่างนั้นน่ะ หนูนี่เด็กฝึกหัดมากเพิ่งหัดมีผัวเมื่อวานใช่ไหม
หนูไม่ต้องจับโป๊ะเขามึงโป๊ะแล้วตอนนี้ หนูไม่ต้องจับโป๊ะเขาลูกหนูโป๊ะแฟนหนูค่ะคุณพี่อายุเยอะแล้วค่ะแล้วลมยังไงเขาก็ไม่แข็งหนูควรหาแฟนใหม่เลยไหมคะ ผู้ชายก็นี่เลยเล้าโลมเลยอกขวาโอ้ทำไมผู้ชายมันนิ่งแล้วทำไมกูแบบเฉยๆผู้ชายเงยหน้าระหว่างที่กำลังจุมปุ๊กอยู่ไฟหน้ากูแล้วหันมามองหน้ากูกูกับเขาสบตาอ้าวอ๋อปากเขาอยู่แล้วกูต้องอ๋อผู้หญิงอาจจะเสร็จช้าหรือผู้หญิงบางคนไม่เสร็จเพราะผู้ชายเสร็จแล้วอะพี่ทำไมครั้งนี้ไม่แข็งเลยอะไปมีอะไรกับคนอื่นหรือเปล่าอะ
อืม หนึ่งสิ่งที่เราทำอ่ะมันคือทุกสิ่งที่เราเป็นนะ
อืมอ่ะยังไงยังไง
นี่ตัวเองมาแหละ
เออใช่ คำเตือน รายการปัญหาคาเตียงอาจมีภาพคำพูดเนื้อหาและท่าทางของพิธีกรที่ไม่เหมาะสมกับเยาวชนผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรไปเรียกพ่อแม่มาช่วยดูเร็วและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะคุณอย่าหาว่าดิฉันไม่เตือนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับรายการ
สวัสดีนะคะนสกล้องเออ ปัญหาคาเตียง
กำลังจะบอกคมเขียวใช่ไหม ปัญหาทางบ้านเองเนี่ยไม่เคยจบปัญหาเรื่องเพศไม่เคยหายไปจากโลกใบนี้เพราะเรื่องเพศเป็นเรื่องที่อยู่ใน memory ของเราทุกวินาที
จริงๆอันเนี้ยเขา เอส เอ็ม เอส มา
อืม
เอส เอ็ม เอส มาไม่รู้หาเบอร์โทรทีมงานได้ไง เอส เอ็ม เอส มาบอกว่าคุณพี่คะหนูชอบ outdoor
ย่า
มากหนูรู้สึกว่ามันตื่นเต้นเป็นพิเศษยิ่งรู้สึกว่ามีคนมองยิ่งชอบค่ะแบบนี้หนูผิดปกติไหมคะต้องปรึกษาหมอไหมคะคุณเพ่
ต้องบอกว่าก็อย่างนี้เรื่องเพศเองเนี่ยถ้าชอบมากจนกดความรู้สึกไม่อยู่
อืม
อันนี้ต้องปรึกษาแล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าชอบแหละแต่เป็นบางเวลา
อืม อ่า
แล้วก็จัดสรรเวลาได้ไม่รบกวนการใช้ชีวิตถือว่าปกติ
อืม
มันจะมี outdoor sex public sex
อืม
นึกออกปะ public คือ
เออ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 
รถจอดอยู่กลางถนนนะมึงแล้วมึงเอากลางถนนเลยแล้วรถก็สวนเสไปอยู่อ่ะ
เออเออเข้าใจ เข้าใจ เออเออเออ
อันนี้เรียก public
แล้วอันนี้ฉันถามหน่อยแล้วในเต็นท์ล่ะในเต็นท์แบบมีหลายๆเต็นท์อะแล้วเต็นท์ใส่
เขาเรียก outdoor
อ่ะเรื่อง outdoor
อันนั้นเขาเรียก outdoor
ไม่ public
ไม่ public
ไม่คิดว่าเขาเต็นท์อื่นเขาตื่นลืมตาขึ้นมาหรอ
ไม่รู้
หกโมงเย็นซอยแล้วอย่างเงี้ย
คือถ้าไม่รู้ก็จบ
โอเค
ไม่รู้ก็จบแล้วก็
โอเค
exhibition
exhibition โอ้ยเป็นงานแสดงเลยนะ
exhibitionism เป็นงานแสดงเลย exhibitionism คือถ้าเป็น
อีสัตว์
exhibitionistic disorder ก็คือพวกชอบโชว์แหละ
อ๋อโอเค
คือที่ชอบเอาโชว์ชอบแบบ
ของ
โชว์แตกโชว์ของโชว์อะไรอย่างเงี้ยเออก็อันนั้นก็คือแบบคืองานโชว์แล้วเป็นงาน
เออเออเออ อ๋อ
exhibition ไปแล้ว มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็น OnlyFans กลุ่มที่เป็นแบบพวก
อ๋อ
pornography
โอเค
อันนี้เขาไม่ได้เป็นโรคแต่มันเป็นอาชีพ
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดก็ตามที่เรารู้อยู่ว่าเรากำลังทำสิ่งนี้อยู่บางคนน่ะเขาทำเป็นแบบไม่รู้ตัว
อืม
แล้วก็ทำให้เกิดอาการว่าหลอน
อืม
เออหลอนไม่รู้ตัวหรือแม้กระทั่งรู้สึกว่ามันควบคุมกิจกรรมนี้ไม่ได้แล้วมันก็รู้สึกรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันหรือรบกวนผู้อื่นน่ะอันเนี้ยเราถือว่าต้องเข้าบำบัดแล้ว
เออ เออ
เราก็ต้องไปไฟเอาหาว่ามันเกิดจากอะไร
เออเออ เออเออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราชอบ outdoor เพราะมันตื่นเต้นดีแต่เรายังคุมสถานการณ์ได้ยังคุมความรู้สึกได้ว่าเออก็
เออเออ
outdoor ตรงที่ไม่มีคนรับตาหน่อย
ถูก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 
ก็ outdoor ในหลังเลิกงานก็ไม่รบกวนงาน
เออให้พระอาทิตย์พระจันทร์ดูให้ดาวดูไปไม่ต้องให้ตาคนดูเออ
เอออะไรอย่างนั้นก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรนะครับนะถ้าพูดถึงความรู้นะแต่ถ้าพูดถึงทางกฎหมายอีกเรื่องนึงนะต้องบอกงี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามันระวัง
เออเออ เออ เออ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  เสียค่าปรับแหละ
เรื่องนั้นหน่อยก็อาจจะเสียค่าปรับ
เออใช่เสียค่าปรับอ่ะฉันถามหน่อยแล้วเธอเคย outdoor ไหม
มีบ้าง
จริงเหรอ outdoor แบบ outdoor ที่ไหนมีบ้างอ่ะ
ก็ ต้องพูดไหมวะ
เออยกตัวอย่างพูดได้
<laughs> พูดได้เหรอ
เออพูดเส
ก็มันก็อาจจะมีแบบหลังระเบียงอันนี้เฉยๆ
หลังระเบียง
อันนี้เฉยๆหลังระเบียง
หลังระเบียงเออ
เออก็เฉยๆไม่ใช่
หลังระเบียงห้างอะนะ ไม่เฉยเลยอีสัตว์หลังระเบียงห้าง
มี exhibition ไหมคะ
เอ๊ะไม่มีไม่นี่ไม่กล้า
ไม่มี exhibition ไม่เคย exhibition
นี่ไม่กล้า exhibition
exhibition ไม่ได้เออ
ไม่กล้าไม่ได้เลยอ่ะ
ก็จะมีแบบชายหาด
ชายหาด
เออ
ชายหาดนี่คือแบบปูหลับหมดแล้วเหรอ
ใช่ปูหลับหมดแล้วเออก็อาจจะมีบ้างอะไรอย่างนี้
ปูหลับปลาหลับหมดแล้วโอเค มีบ้างอ๋อ
สระว่ายน้ำแต่ดำน้ำเอาเลย
สระว่ายน้ำดำน้ำเอา
exhibition ไม่ได้
ไม่กล้าไม่ได้
exhibition ไม่ได้
ไม่กล้าไม่ได้
exhibition ไม่ได้
ไม่กล้าไม่ได้ ตอนอีดอกเก่งกว่าปลาดาวดำน้ำเอา
เออ ดำน้ำเอาเธอไม่เคยหรอ
เก่งมากเฮ้ยฉันเคย
นี่มีคนล่าสุดมีคนถามฉันว่า
เออ เออ
อยากบัวผู้ชายในสระว่ายน้ำทำยังไงดีคะ
เออเออ
คืออยากมุดลงไปอมให้เขา
เออเออเออ
ฉันเลยบอกว่า
ทำยังไง
มึงนัดขึ้นห้องดีกว่าง่ายกว่าคือมันเหมือนกับแบบเหมือนเป็นแคมเปญเนี้ยเป็นแคมเปญใต้น้ำนึกออกปะเป็นแคมเปญใต้น้ำ
เออ แต่ฉันคิดถึงอะไรรู้ป่ะเคยนี่ไปเวลาเล่นไพ่แล้วหนีตำรวจอะแล้วต้องลงไปในสระสระบัวอีดอก
เออ
แล้วต้องมุดเข้าไปอะแล้วก็หาท่ออะไรสักอย่างท่อบัวแล้วเอาตีใหญ่ตีใหญ่
ครอบบัว เออเออเออ
แต่ต้องบอกคู่ต้องบอกผู้ชายนะคุณพี่ต้องแบบตื่นเต้นแบบเป็นระยะ
เออเออเออระยะ
ระยะเออฉันก็เคยของฉันน่ะลานจอดรถ
ว่า ฮะ
ลานจอดรถ
จอดรถไม่ผิดเกียร์ใช่ไหม
ลานจอดรถตรงหน้าคอนโด
ไม่ผิดเกียร์
ไม่ผิดครับเป็นมือกองเขารีบ
เออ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 เขาเรียก
กูก็ซอยก่อนเลยกลัวเขาไม่มีแรงตี
เออ
กลางคืนสิจ๊ะ กลางวันก็เห็นหมดเลยเซ แต่ว่าเวลา outdoor ต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งเมื่อกี้ที่ก้องบอกพูดถึงเกียร์มันเคยมีนะคือแบบสตาร์ทรถเอาไว้อะแล้วใส่เกียร์ N ในอีดอกแล้วแล้วระหว่างคำว่าเกียร์ N กับเกียร์ D กับเกียร์แบบอะไรสักอย่างถอยหลังมันอยู่ใกล้ๆกันคือแล้วบางคนไม่ได้เหยียบไม่ได้ดึงเบรกมือแล้วเกียร์มันลั่นได้นะ
ก็ อ๋อเพราะมันไหล
ถ้า เออมันไหลได้เนี่ยอันตรายอันที่สองอ่ะเคยเห็นข่าวอยู่แล้วว่าหน้าระเบียงโรงแรมถ้าโรงแรมในกรณีที่แบบว่าชั้นหนึ่งชั้นสองยังพอทนตกมาแขนขายังมีชำรุดบ้างเป็นข่าวหน้าหนึ่งไปแต่ถ้าแบบสิบเก้าชั้นยี่สิบชั้นสิบแปดมันเป็นข่าวหน้าหนึ่งแต่เราอาจจะไม่ได้อ่านข่าวนั้นเนี่ย
อืม อืม
ไม่ได้อ่านข่าวของเราไงแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ outdoor ได้ถ้าเรารู้สึกเราตื่นเต้นแต่สงสารคนดู
อืม
บางครั้งเขาไม่ได้ต้องการดู เอากันน่ะแต่ต้องมานั่งเห็นอย่างเงี้ยคือต้องสงสารคนอื่นเราอาจจะชอบที่แบบว่าโอ๊ยชอบจังเลยค่ะมีคนเห็นหนูเอากันแต่คนที่เขาดูเขาไม่ได้ชอบมึง
อืม อืม
คือเขาไม่ได้ชอบ
แต่เขา outdoor เนี่ยเรื่องความตื่นเต้นของมันคือจะมีคนเห็นไหม
เออ
คือมันในความตื่นเต้นของมันคือจะมีคนเห็นไหมจะมีคนเห็นไหมแต่ถ้าเกิดจงใจจะให้คนเห็นแล้วเองอ่ะแล้วตัวเองชอบอ่ะ
เออเออ เออ เออ
อันนั้นน่ะ exhibitionism แล้วนะ
เออ
นึกออกปะคือถ้าเรารู้สึกว่ามีความสุขที่มีคนเห็นนะ
นึกออก
exhibitionism นะแต่ถ้าเกิดว่าเราไป outdoor กติกาของการ outdoor คือต้องแอบทำ
เออต้องแอบทำ
ต้องรู้สึกพะวักพะวงต้องรู้สึกกลัวๆกล้าๆอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะตื่นเต้น
ถูก จะดีไหมคะคุณพี่แต่เนี่ยเออจะดีไหมคะแต่จับ
จะดีไหมเอออะไรอย่างนั้นน่ะ
จะดีไหมแต่จับตัวเองแบบเออแต่ไม่ผิดปกติแต่ถ้าไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเราไม่เดือดร้อนเราไม่ทุกข์ไม่ผิดปกติเนาะ
<laughs> นั่นน่ะ นะครับมีคำถามอะไรต่อ
คำถามที่สองคุณพี่คะหนูเนี่ยติดนิสัยชอบเช็คโทรศัพท์แฟนค่ะคุณพี่แต่เหมือนเขาว่าลบแชทตลอดคือประวัติการโทรก็ไม่มีหนูอยากจับโป๊ะให้ได้ต้องทำยังไงคะ
อืม หนูนี่เด็กฝึกหัดมาก เพิ่งหัดมีผัวเมื่อวานใช่ไหม ฮะเพิ่งหัดมีผัวเมื่อวานใช่ปะ
เออเออเออน่าใช่เพราะน้องก็ส่งจดหมายมาเขาส่งจดหมาย
เพิ่งหัดมีผัวเมื่อวานนี้แน่เลยแนะนำอย่างนี้นะลูกนะหนูอ่อนหัดมาก
อืม อืม
ถ้าหนูเช็คแชทแฟนได้แสดงว่าหนูมี password ทุกอย่าง
อืม
แต่หนูเห็นเขาเองอะลบแชทออกใช่ปะหนูมี
อืม
iPad ปะลูกหนูไปสแกน
อื
login iPad ตัวเองไว้เลยเพราะหนูมี
ม
login password เข้าทุกอัน
อ๋อแสดงว่าลบลบแชทอีกเครื่องนึงยังอยู่เหรอ
ไม่คือเราจะเห็น real time
อ๋อ real time
เราจะเห็น real time บอสตาตึงเลยมึง <laughs> ใจไม่ดีแล้วมึงรอบนี้กูบอกเลยอ่ะหนูลูกหนูเพิ่งเกิดเมื่อวานนี้
ใจไม่ดีแล้ว เออใจไม่ดีแล้วไอ้บอสเป็น อ่าอ่าอ่า
หนูทำแบบนี้หนูเอา คิว อาร์ code ของ
<laughs>
ไลน์ แฟนหนูนะ
อ่าไปสแกน
ไปสแกน iPad เข้า login ไว้เลย
อ๋อ
แล้วมันจะ on สองอันพร้อมกันแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อ
ไลน์ อ่ะ
อ่า
ดีถ้าเรา login ใน Apple
อ่า
แล้วเรา login ในเอ่อ Samsung พวก
ซัมซุง
Android อ่ะ
อ่า
มัน login ค้างไว้ได้เลยคือมัน login ค้างไว้ได้เลยโดยที่ไม่หลุด
อ๋อไม่หลุดทั้งสองเครื่อง
ไม่หลุดทั้งสองเครื่องแล้วหนูคอยติดตามดูว่ามันคุยยังไงกันบ้างมันจะขึ้น real time ให้หนูเห็นเลย
อืมอันนี้อันนี้คือสอนเขาใช่ไหม
อืม ฉันสอน
เออแต่อันนี้ฉันกำลังสงสัยน้องเขาว่าหนูนี่มีนิสัยชอบเช็คโทรศัพท์แฟนใช่ไหมแต่เหมือนเขาลบแชทตลอดมึงไปรู้ได้ไงว่าเขาลบแชทแล้วมึงไปรู้ได้ไงว่าเขามีแชทคือลบแชทมันจะไม่บอกว่ามันลบแชทหรือไม่ลบประวัติอะน้องจะไม่รู้เลยอันที่สองนะเขาลบประวัติการโทรก็คือประวัติการโทรก็ไม่มีไม่มีก็คือดีแล้วเข้าข่ายระแวงไหม
อืม คือเอาอย่างนี้คือหนูเข้าไอไอไอถ้าหนูอยากจะเช็คอะมันเช็คได้โดยการเอาไปสแกนดูใช่ปะ
เออเออ
แต่ว่าเราจะไม่มีทางรู้เด็ดขาดว่าเขาลบหรือไม่ลบถ้าเราไม่เห็นคาตาหรือมันอาจจะไม่มีแต่แรกก็ได้ไหม่
ใช่ ใช่ ใช
เออเพราะงั้นเนี่ย
แล้วหนูมโนจิตไปอ่ะ
เออเพราะงั้นเนี่ยหนูต้องเติบโตทางด้านจิตวิญญาณมากกว่านี้หนูควรมีทักษะการมีผู้ชายมากกว่านี้ลูกถ้าหนูระแวงคนนี้คือเปลี่ยนผัวไปเพิ่มทักษะ
เอออันเนี้ย อืม หนู หนูก็ระแวงอีกนะมันก็ระแวงอีกอันนี้หนูบอกหนูอยากจับโป๊ะให้ได้ต้องทำไงหนูไม่ต้องจับโป๊ะเขามึงโป๊ะแล้วตอนนี้
เออ
หนูไม่ต้องจับโป๊ะเขาลูกหนูโป๊ะเพราะว่าหนูจะไปรู้ได้ไงว่าเขาลบแชทเอาจริงต้องพาแฟนไปหาหมอ
อืม
แฟนเขาผิดปกติเพราะหนึ่งแชทก็ไม่มี
เออ
โทรก็ไม่มีอันนี้คือออกนอกจากสังคมแล้วเนี่ยคนเนี้ยแฟนหนูว่าออกนอกจากสังคมหนูอยากจับโป๊ะเขาหนูโป๊ะลูกตอนนี้หนูโป๊ะอยู่คือไม่ต้องไปทำมันทุกข์ใจบางครั้งเรื่องบางเรื่องเราไม่ต้องรู้ก็ได้เพราะยิ่งรู้เรายิ่งทุกข์
อ๋อ เออ จริงๆมันอาจไม่มีตั้งแต่แรกอยู่แล้วด้วย
เออแต่ไปคิดมากหนูอะ
อืมหนูอาจจะคิดมากไปเองอ่ะไปคำถามอื่นเถอะแล้วหนูไปไปเพิ่มทักษะตัวเองให้มากกว่านี้นะคะลูกนะ
เออไปเพิ่มทักษะนะ อี พี นี้คำถามสุดท้าย
อ่า
แฟนหนูค่ะคุณพี่อายุเยอะแล้วค่ะคือหนูว่าเล้าลมจนหนูเหนื่อยคุณพี่เล้าลมยังไงเขาก็ไม่แข็งหรือบางทีเขาเล้าลมหนูว่าเขาเองก็ไม่แข็งบอกให้ไปหาหมอเขาก็ไม่ไปค่ะหนูควรหาแฟนใหม่เลยไหมคะ
เด็กสมัยนี้ของพังก็ต้องซื้อใหม่เลยเนาะ
เออ
มันซ่อมก่อนก็ได้ลูกซ่อมดูสักนิดนึงก่อนนะคะซ่อมก่อนแล้วไปใช้งานกัน
อืม อืม
คือถ้าแฟนเราเยอะๆมากเราเองเนี่ยต้องบอกงี้ว่ากิจกรรมทางเพศอ่ะมันพึ่งหลายองค์ประกอบระบบประสาทกล้ามเนื้อหลอดเลือดแล้วก็ฮอร์โมนทีเนี้ยเวลาเราไปปรึกษาหมอเนี่ยเขาจะเช็คดูสี่อย่างนี้ก่อน
อืม อืม อืม
ว่ามันมีปัญหาด้านกายภาพไหมเพราะถ้ามีปัญหาด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยเขาจะจ่ายยาหรือให้แนวทางการรักษา
อืม อืม
ยิ่งผู้ชายเองเนี่ยเรื่องหลอดเลือดเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะการแข็งตัวของผู้ชายเนี่ยมันจะต้องมีการดันเลือดไปเยอะบริเวณองคชาตให้มันลุกขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีปัญหาที่หลอดเลือดไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานความดันไขมันเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องความแข็งตัวแต่ถ้าเกิดอายุยังไม่เยอะเองเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของ
อืม อื ม
performance anxiety ก็คือเรื่องความวิตกกังวลความวิตกกังวลมันเป็นไซเคิลนะสมมุติว่าเรากำลังมีความสัมพันธ์อยู่แล้วในหัวมันมีเรื่องอื่นเข้ามาสมมุติว่าอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรก็ตามเข้ามาในหัวปั๊บ
อืมอืม
มันจะส่งผลต่อ performance ในกิจกรรมทางเพศทันทีพอในหัวมันคิดเรื่องงานใช่ปะแล้วตอนกำลังทำอ่ะก็ไปกังวลว่าจะไม่แข็งแล้วก็ไม่แข็งอีกการมีเพศสัมพันธ์มันใช้สมาธิกันนะผู้หญิงเองเนี่ยไม่มีสมาธิเขาไม่ทราบนะผู้ชายไม่รู้นะ
เออเออ อืม
แต่ผู้ชายไม่มีสมาธิเขารู้นะผู้หญิงมันก็คือมีรูให้เข้าอ่ะ
เออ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 
ก็คือเอาเจลหล่อลื่นป้ายเรายัดเข้าไปก็จบแล้วอ่ะแต่ผู้ชายเองเนี่ยถ้าไม่แข็งมันเอาเข้าไม่ได้
เออ ฉันต้องมีสมาธินะเฮ้ยผู้หญิงมีสมาธิโดยเฉพาะฉันเดี๋ยวฉันขอแทรกนิดนึงช่วงฉันทำนมแรกๆ
เออ เออ
ช่วงนั้นหลุดสมาธิหมอเขาเคยเตือนแล้วตอนทำหน้าอกว่ามันอาจจะมีไม่ชาบ้างตอนนี้พอน้องๆทีมงานรู้แล้วประวัติกูย้อนหลัง
เออ
มันอาจจะมีไม่ชาบ้างช่วงที่ไม่มีสมาธิคือแรกๆทำมาใหม่ๆอยากลองของว่ามันเป็นยังไงผู้ชายก็นี่เลยเล้าโลมเลยอกขวาเล้าโลมอกขวาโอ้ทำไมผู้ชายมันนิ่งแล้วทำไมกูแบบเฉยๆผู้ชายเงยหน้าหันระหว่างที่กำลังจุมปุกอยู่ไฟหน้ากูแล้วหันมามองหน้ากูกูกับเขาสบตาอ้าวอ๋อปากเขาอยู่แล้วกูต้องอ๋อ อ๋อร้องอีดอกมันช้า <laughs> มันไม่มีสมาธิ
เออ
ไอ้เหี้ย
มัน มันต้องโฟกัส
มันต้องมีสมาธิมันต้องโฟกัส
มันไม่ว่าจริงๆเพศสัมพันธ์ต้องการสมาธิ
ผู้หญิงเหมือนกันอย่าร้องไปเรื่อยอีดอกบางทีเขาไม่ได้ซอยเรา
เออ
เขาซอยแบบเขาซอยอะซอยช้าแต่เราบอกแต่เขาซอยช้ามึงเข้าใจปะเขาซอยช้าอะ เขาซอยช้าลูก
คอมจังหวะ
เออแล้วหนูคล่อมจังหวะไม่ได้
เออ เออมันเข้าจังหวะไม่ได้
อันนี้ฉันฉันขอแย้งกันนิดนึงที่จะแกบอกว่าผู้ชายอ่ะมีสมาธิผู้หญิงก็ต้องมีสมาธิ
เออเออเออ เอ ถ้าเกิดเราไม่มีสมาธิอ่ะมันจะทำให้เซ็กมันล่มมันต้องการสมาธิแล้วทีเนี้ยเนื่องจากว่ามันมีงานวิจัยอันนึงบอกว่าเดี๋ยวนี้เราอะติดโทรศัพท์มือถือเยอะ
อืม ถูก อืม อืม
มันทำให้เราอ่ะมีความวอกแวกง่ายคือสังเกตไหมว่าว่างๆปั๊บเราไม่มีอะไรทำเราก็หยิบโทรศัพท์มานั่งไถแหละ
เออจริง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 อันนี้เรื่องจริง หยิบโทรศัพท์มือถือจริง
แล้วไถไม่มีเป้าหมายอ่ะ
จริง
ถ่ายหยิบมาปั๊บไถไถไถถ่ายอะไรมารู้ตัวทีนึงกูถ่ายอะไรแล้วก็วางแล้วไม่เกินห้านาทีหยิบใหม่มาถ่ายถ่ายถ่าย
จริง หยิบมาใหม่อีกแล้ว จริง
เนี่ยมันเป็นการ distract
สมาธิสั้น
เออมันทำให้สมาธิสั้นแล้วมันก็ส่งผลต่อชีวิตประจำวันนะแล้วมันลามไปถึงเรื่องเพศด้วยเราต้องคุยกันแล้วว่าเออเรามีปัญหาอะไรหนึ่งเราเครียดไหมเราจะได้แบบแก้ปัญหาเรื่องเครียดหรือเราอาจจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันไหมเพื่อได้แบบ
อืม อืม อืม
relax หรือว่า social detox คือให้เราได้รับทราบว่าเรากำลังจะสัมผัสอะไรอยู่ปัจจุบันนี้เองเนี่ยขณะขับรถอยู่เราเล่นโทรศัพท์เลย
อืม จริง
มันหลุดโฟกัสมันจะส่งผลให้กิจกรรมทุกกิจกรรมเลยนะมีปัญหาไม่ใช่แค่เรื่องเพศเป็นเรื่องงานก็ได้เรื่องอะไรก็ได้มีปัญหาหมดเลยเราอะวุ่นวายกับชีวิตประจำวันมาเนี่ยวันหนึ่งแปดเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงต่อวันถ้าเราจะนั่งกำหนดลมหายใจให้รู้ว่าเรากำลังหายใจเข้าออกวันหนึ่งสิบวินาทีมันช่วยได้เยอะมาก
แต่เชื่อไหมคนทำไม่ค่อยเยอะ
อืม
คนทำไม่ค่อยได้ด้วยฉันเคยลองเหมือนกันช่วงหนึ่งสิบวินาทีนะนาน
อืมฉันเคย
สิบวินาทีนานเหมือนกัน
ฉันทำทุกคืนคือต้องเปิดดนตรีไว้ข้างๆแล้วมันจะมีดนตรีแบบให้หายใจ
เออ เออ
inhale
เออ inhale
แล้วก็ exhale inhale exhale อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือให้ทำตามเขาประมาณแบบหนึ่งนาทีหรือสิบวิหรือสองนาทีสามนาทีอะไรก็ได้
เออ เออเออ ตอนแรกก็ทำไม่ได้เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือพอเราเริ่มแบบจับโทรศัพท์บ่อยๆใช่ป่ะแล้วพอเราอยู่กับตัวเองอะแค่สิบวิอะมันนานแต่พอได้ทำจริงๆอะมันนอนหลับแล้วมันโอเคมันมันทำให้โฟกัสหลายๆอย่างอันเนี้ยฉันของประสบการณ์ฉันเหมือนกันอันนี้คือ
แต่ขอแค่นั้น อืม
อี พี นี้ผัวต้องเห็นแน่เลยมีอยู่ช่วงนึงคือแบบติดนี่ผู้ชายใน TikTok เห็นหุ่นดีๆอย่างเงี้ยติดอะไรเงี้ยผู้ชายกระโดดเชือกแล้วถอดเสื้อนี่มันแบบมันมี
<laughs> เออ
sex appeal สำหรับเราต่อให้ผัวเราหุ่นดีแต่เราเห็นคนอื่นแล้วมันมันแซ่บ
เออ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  เออ
มันโอเค เออมันมันเสียวมันเอาเราโซ่ปรากฏว่าตอนที่เอาเอากันอยู่มึงแวบกูเห็นผู้ชายกระโดดเชือกอยู่ตรงหน้ากู
อ่า <laughs>
กูสงสารผัวมากเลยแล้วกูรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันเกินไปแล้วเราติดโทรศัพท์มากเกินใช่ไหมเรา
เออ เออเออ
โยนความผิดนั้นในโทรศัพท์แม่งกูติดโทรศัพท์มากเกินกูไม่ได้ไปคิดอะไรกับเขาหรอกอะไรเงี้ยแต่สงสารเอาจริงกับอีกอันนึงนะฉันเคยฟังเธอพูดฉันจะบอกให้ฟังว่าบางครั้งที่เขาเนี่ยไม่แข็งตัวมันอาจจะขึ้นอยู่กับคำพูดของเราช่วงที่เขาไม่แข็งตัวช่วงนั้นมันอาจจะเป็นช่วงที่เขาเหนื่อยแค่ครั้งเดียวในชีวิตเออไม่ใช่ครั้งเดียวในชีวิตครั้งเดียวสมมติว่าคบกันมาประมาณ
เออ เออ
สี่ห้า ปีเซ็กดีตลอดเลยแต่มีแค่ครั้งนั้นนะเขาอาจจะแบบแวบคิดเรื่องเครียดอยู่แล้วเจียวเขาไม่แข็งมันแบบเล้าลมแล้วมันไม่ได้เขาเหนื่อยเขาเครียดเราสึกไปพ่นแบบพี่ทำไมครั้งนี้ไม่แข็งเลยอะไปมีอะไรกับคนอื่นหรือเปล่าอะมันทำให้เขาคิดเลยเว้ยครั้งต่อไปเขาเล้าลมอะมันเหมือนเขาย้อนเวลากลับไปว่าเนี่ยครั้งที่แล้วก็เล้าลมแบบนี้แล้วเออมันทรมาเขาแล้วมันก็เลยไม่แข็งมันมีหลายสาเหตุมากเหมือนที่ก้องบอกมันมีหลายสาเหตุ
อืม ชอบมาก ใช่ ไออย่างเรื่องนี้สำคัญมากเลยคือการที่จะสบถหรือ complain ใครสักคนหนึ่งอะออกมาหนึ่งสิ่งที่เราทำอะมันคือทุกสิ่งที่เราเป็นนะ
อืม อืม อืม
อย่างเช่นเรามีนิสัยอยากเป็นเจ้าหนูจำไม่ตอนกำลังเอากัน
อืม
ทำไมไม่แข็งอะทำไมอะทำไมพี่เป็นอย่างนี้อะคือเสือก
อืมอืม ทำไมเสร็จก่อนน่ะ
เสือกเป็นเจ้าหนูจำไม่ตอนนั้นน่ะมึงเป็นทำไมตอนนั้นบางอย่างอ่ะมันไม่จำเป็นจะต้องหาคำตอบตอนนั้นเราควรจะต้องจบก่อนแล้วค่อยไปหาคำตอบคือสมมุติเสร็จปั๊บแล้วแบบเราอาจจะมีการรีวิวกันแล้วก็ต้องคุยแบบประนีประนอม
เออ ก็ อืม
คือคาคากันอยู่แล้วบอกว่าทำไมรอบนี้ไม่แข็งเลยอะพี่เนาะไม่สนุกเลยเนาะรอบนี้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันมันมันไม่โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้างานตรงนั้นน่ะควรต้องจบก่อนแล้วก็ต้องจบและยังรักษาความสัมพันธ์ของกันและกันก็อีกไม่ใช่มีการรีวิวกันเดี๋ยวนั้นเลยแบบ feedback เดี๋ยวนั้นเลย
เออ เออ ไม่ได้ พูดก็ไม่ได้อาการก็ไม่ได้สมมติว่าเขาเสร็จแล้วแต่เรายังไม่เสร็จผู้หญิงอาจจะเสร็จช้าหรือผู้หญิงบางคนไม่เสร็จแต่ไม่ได้ผิดปกตินะผู้หญิงอ่ะคือแบบพอเสร็จเสร็จเสร็จปุ๊บเนี้ยพอผู้ชายเสร็จแล้วอ่ะ เอ้าอีเหี้ยเขางงเลยทีนี้ไม่สนุกเหรอตั้งแต่ต้นอ่ะ
เออ
เอ้ายังไงยังไง
<laughs> ตัวเองมาแหละ
ยังไงใช่ <laughs> ยังไงฉันเคยเป็นเคยเป็นแบบว่าฉันจะเสร็จพร้อมกับเขาพอดีแต่เราไม่ได้นัดกับเขาไงเราเรามีแวบนิดนึงแต่โชคดีที่เราคิดได้เราบอกว่าอุ้ยก็รีบกลับมาแล้วก็แบบอุ้ยรอดมากเลยเธอมันอาจจะมีบ้างที่แต่ต้องมีสติอย่างเดียว
เออ อ่า เออ เออนะครับ ใช่
แล้วก็ห้ามแสดงอาการห้ามพูดอะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยจริงๆแล้วอะไอ้เรื่องอายุเยอะก็มีส่วนกับอีกอันนึงคือเราต้องไปเช็คด้วยว่าตอนเรานอนคู่กับแฟนเราหรือมีเพศสัมพันธ์กันอะเรามีผิดพลาดเรามีเผลออะไรบ้างไหมตัวผู้หญิงอะ
อ่านะครับจะไปปรึกษาแพทย์ก็ไปปรึกษาแพทย์ด้านเพศนะครับนะเจ้าภาพเรื่องเพศเรื่องเตียงอะไรเงี้ยก็จะเป็นแพทย์ด้านเพศหรือว่าเป็น sex therapist นะครับที่อยู่ในประจำคลินิกหรือโรงพยาบาลที่มีแผนกเวชศาสตร์ด้านเพศแล้วกันนะครับนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จบแล้ว
อืม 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 อืมอืม จบแล้วสามสามคำถาม
จบแล้วสามคำถามนะครับนะใครที่ชอบข้อมูลเรื่องเพศเรื่องความสัมพันธ์ทางเพศและสุขภาพทางความสัมพันธ์
อืม
ส่งปัญหาคาเตียงคาโต๊ะคาใจเนี่ยนะมาให้ทีมงานเราได้เลยในคอมเมนต์หรือ inbox ก็ได้เดี๋ยวเราจะหยิบยกคำถามนี้เองเนี่ยมาตอบนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องคาเตียงอยู่คาใจอยู่ด้วยนะแล้วถ้าใครนะครับชอบคลิปวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยแล้วก็ช่องทางของนางโรมโคมเขียว นางโรมโคมเขียว
อืม
Official แล้วก็โคมเขียว Channel ทั้ง TikTok YouTube Facebook และสื่อมีเดียต่างๆของเราสำหรับวันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อน
อืม เฮ้ย แป๊บหนึ่งเขาบอกว่าให้กดกระดิ่งกิ้งๆด้วย
อันนี้อ่ะ
หล่อนลืมต้องกดกระดิ่งกิ้งๆให้เขาด้วยไม่งั้นเดี๋ยวพอ อี พี ใหม่มาจะไม่รู้
อ่ะโอเคนะครับทุกคนครับอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้เราด้วย <laughs> นะนะครับนะ
YouTube มือใหม่ YouTube มือใหม่เออโอเค
YouTube มือใหม่ยูทูบเบอร์มือใหม่นะครับนะฝากติดตามของเราสองคนด้วยนะครับปัญหาคาเตียงวันนี้บ๊ายบายนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ
<laughs>